ก๊อปมาส่งได้แต่ช่วยเรียบเรียงหน่อย เรียบเรียงให้อ่านรู้เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันกับหัวข้อที่สำคัญอย่าลืมอ้างอิงในเนื้อหา ถ้าหนูอ้างอิงในเนื้อหาแล้วต้องปรากฏอ้างอิงในบรรณานุกรมด้วยนะคะ หัวข้อครูยกตัวอย่างเนาะแต่ละคนอาจจะทำประเด็นหัวข้อในเรื่องนั้นเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วแต่ออกแบบดีไซน์เลยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้จำกัด บางคนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ดี เราทำสเกลใหญ่ระดับโลกนะคะ ย้ำนะคะ เราทำสเกลใหญ่ระดับโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยมันจะมีรูป มีแผนที่นะคะอ๋อลืมพูดไปอีกตัวหนึ่งที่หนูจะเอามาใช้ได้ทอร์นาโด <coughs> อากาศภาคหนูไปแตะทอร์นาโดก็ยังได้นะคะ ทอร์นาโดเกิดขึ้นแถบอเมริกา ก็เป็นในมิติของอากาศภาคเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูอาจจะอ่านจากภาษาไทยก่อน แล้วค่อยไปดูภาษาอังกฤษ เพราะภาษาอังกฤษเขาจะมีเรื่องรูป เรื่องแผนที่นะคะ มีข้อมูลในตารางอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ตารางเข้ามาได้ไหม ได้ แต่หนูอย่าลืมอ้างอิงที่มาของตารางนั้นด้วย สิ่งที่ต้องพึงระวังคืออ้างอิงนะคะ ครูจะไม่บังคับว่าหนูทำหัวข้ออะไรมาบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะออกแบบดีไซน์นะคะ งานชิ้นนี้ของตัวเองอย่างไรนะคะ เช่นบางคนอาจจะมีในเรื่องของความหมายนะคะ มีสาเหตุ มีลักษณะ มีผลกระทบ มีช่วงเวลาการเกิด มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ แต่ครูแนะนำว่าแผนที่ควรมีนะคะ ว่าเกิดอะไร เกิดที่ไหน เกิดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดกระจายตัวยังไง สมมุติภัยแล้งอย่างเงี้ย เกิดแถวไหนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีแผนที่ ถ้าสามารถอธิบายได้ด้วยแผนที่หรือรูปภาพ มันจะทำให้งานหนูน่าสนใจขึ้นมากกว่าแค่อธิบายเป็นเนื้อเทคพิมพ์มาพิมพ์มาเพราะเทคหนูก๊อปมาได้ไม่ว่าแต่ช่วยเรียบเรียงเหมือนที่บอกค่ะ อย่าขาดท่อนน่ะนะคะกลัวว่าบางคนจะขาดท่อน แล้วถ้าใครก๊อปมากรุณาตรวจสอบคำถูกคำผิดด้วยนะคะ เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีสระอาหายกลายเป็นอันอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องตรวจสอบด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะแต่ละคนนะคะ ส่งมาคนละ2ไฟล์ ไฟล์แรกเป็นไฟล์ Word กับไฟล์ที่2เป็น PDF ไฟล์ นะคะไฟล์แรกเป็นไฟล์ Word นะคะไฟล์ที่2เป็น PDF ไฟล์ไม่ต้องมีคำนำสารบัญนะคะไม่ใช่รายงานอย่างนั้นนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะสมมุติว่าหนูจะเล่นเรื่องอากาศภาคใช่ไหมคะ หนูก็อาจจะเกริ่นนำนิดนึงนะคะว่าในส่วนของภัยพิบัติทางอากาศภาคเนี่ยมันมีภัยพิบัติอะไรบ้าง1 2 3 4 5แล้วหนูก็รันได้เลยนะคะ แต่ว่านะคะในหัวข้อสุดท้ายครูไม่บังคับว่าหนูมีกี่หัวข้อนะแต่เมื่อหนูพูดจบหมดแล้วทุกภัยพิบัติใน field นั้นนะคะเช่นหนูทำอากาศภาคหนูพูดครบหมดทุกภัยแล้วเนี่ยค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือต้องเป็นหัวข้อที่หนูวิเคราะห์ละ นะคะเป็นหัวข้อที่วิเคราะห์และความสัมพันธ์ระหว่าง ภัยพิบัติที่หนูทำมากับภาคอันนั้นของหนูอะ เช่นภัยพิบัติของหนูที่หนูทำมาทั้งหมดบวกกับ ธรณีภาค นะคะมันมีความสัมพันธ์กันยังไง นะคะ และไม่ได้บอกว่า ในแต่ละภาคหนูต้องมีกี่ภัยนะคะ ไม่บังคับนะคะแล้วแต่เลยค่ะบางคนทำมาภัยเดียวได้ไหมคะได้ นะคะครูก็จะต้องดูความสมบูรณ์มากที่สุด นะคะบางคนทำมาภัยเดียวแต่อย่างละเอียดเลยนะทำมาอย่างดีเลยนะคะมีแผนที่มีการวิเคราะห์ตอนจบอะไรเรียบร้อยนะคะ อาจจะได้คะแนนมากกว่าคนที่ทำมา4 5 6 7ภัยอะค่ะ แล้วมาภัยละติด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 แล้วไม่มีการวิเคราะห์ตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครจะถามอะไรถามในห้องตอนนี้เลยนะคะไม่อนุญาตให้ถามนอกรอบนะคะพิมพ์มาส่งนะคะ ครูให้เวลาทำ2 สัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันนี้คือวันพฤหัสจนถึงวันที่27 มกราคม 2565 8 โมงเช้าส่งในรูปแบบ Word และ PDF ไฟล์นะคะ ไม่จำกัดหน้า นะคะแต่ขอแค่1คนขอแค่ภาคเดียวนะสมมุติว่าหนูจะบอกว่าอาจารย์คะหนูอยากทำ2ภาคได้ไหมขอภาคเดียวพอลูกนะคะตกผลึกตัวเองก่อนจริงๆเนี่ยครูจะบอกว่า 2-3 วันนี้หนูต้องหาข้อมูลก่อน วันนี้จนถึงวันอาทิตย์หาข้อมูลและอาทิตย์หน้า 2-3 วันทำเดี๋ยวก็เสร็จ นะคะแต่ครูจะไม่เจอหนูนะคะอาทิตย์หน้าครูก็จะให้หนูทำตัวข้อสอบนี้แหละแล้วเจอกันวันที่27ตอนสอบเลย แนะนำว่าควรมีแผนที่รูปภาพประกอบแต่ถ้าหนูมีรูปภาพสมมุตินะเช่นภาพผลกระทบจากการเกิดแผ่นดินไหวหนูก็ต้องเขียนที่มาใต้รูปภาพนั้นด้วยนะว่าที่มาหนูเอามาจากไหน แต่ไม่ใช่ google.com นะคะที่มาของหนูไม่ใช่ google.com นะคะ หรือหนูเป็นตารางเนี่ยสมมุตินะคะตารางช่วงเวลาการเกิดหรือว่าหนูอาจจะบอกว่าเป็นตารางที่เกี่ยวกับ หน่วยวัดแผ่นดินไหวอะค่ะริกเตอร์อะค่ะหนูก็ต้องมีที่มาข้างล่างว่าที่มาหนูเอามาจากไหน นะคะ แล้วอ้างอิงในเนื้อหาอย่างนี้แล้วเสร็จต้องมีอ้างอิงท้าย เล่มที่เป็นบรรณานุกรมด้วย นะคะ ส่วนคะแนนเดี๋ยวครูจะบอกทีนึงว่าคะแนนเต็มเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวครูขอออกแบบ ข้อสอบวันที่27ก่อนนะคะข้อสอบวันที่27จะมี2ข้อใหญ่ๆวันที่27มี2ข้อใหญ่นะคะ วันที่27มี2ข้อใหญ่นะคะ แต่จะมีกี่ข้อย่อยเดี๋ยวใกล้ๆครูออกเสร็จครูจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แรงมากและให้เวลา1 ชั่วโมง
นะคะ
<gasps>
เวลาในการทำข้อสอบครูขอบวกอีกนิดนึงก็คือประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง
โอเค
ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะคะเพราะว่าเราเขียนมาส่งเราไม่ได้พิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก๊อปเพจไม่ได้นะคะ อ่ะเชิญคำถามได้เลยค่ะ เชิญประเด็นคำถามได้เลยค่ะอันนี้งานตัวใครตัวมันนะคะ ถ้าให้ดีไม่ควรหารือกัน ถ้าให้ดีไม่ควรหารือกัน ถ้าลอกกันครูจับได้ครูให้ศูนย์ทั้งคู่ ทั้งคนลอกคือเราไม่รู้หรอกนะคะครูก็ไม่รู้หรอกว่าใครลอกใครแต่ครูให้ศูนย์ยืนพื้นไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูว่าไม่ควรปรึกษากัน เราออกแบบดีไซน์ของเราเองเถอะค่ะไม่ต้องถามเพื่อน ว่าเธอทำภาคอะไรฉันทำภาคอะไรต้องมีภัยอะไรบ้างเนี่ยฟังครูให้จบเลยก็คือว่าครูไม่บังคับ ใครจะเอาภาคอะไรก็ได้ ในภาคนั้นหนูจะมีกี่ภัยพิบัติก็ได้นะคะแต่ครูว่าอย่างน้อยนะถ้าให้สวยเนาะ2ภัยพิบัติก็พอแล้วไม่ต้องมากไปกว่านี้ เพราะว่าพอมากเกินไปเนี่ย หนูทำไม่ละเอียดอ่ะ หมายถึงว่าอ่านครูบังคับเลยแล้วกัน2ภัยพิบัติ ที่อยู่ในภาคนั้นบังคับเลย กลัวว่าไม่งั้นกลัวว่าบางคนทำมา7ภัยพิบัติแล้วมาสัก100หน้าอย่างเงี้ยเป็นลมเลยนะคะ เพราะว่าก๊อปเพจไง100หน้าครูว่ามีอ่ะครูบังคับเลยแล้วกันนะคะครูขอแค่2ภัยพิบัติในภาคนั้น เช่นธรณีภาคหนูก็เลือกมาแค่2ภัย ไปเลือก2ภัยที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเข้าใจที่สุด เพราะคะแนนมันจะไปเยอะในหัวข้อสุดท้ายนะตอนที่หนูเขียนอธิบายความสัมพันธ์นะคะ นึกออกไหมก่อนหัวข้อบรรณานุกรมอะค่ะมันจะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่หนูจะต้องอธิบาย ความสัมพันธ์ของภัยพิบัตินั้นกับ อากาศกับภาคนั้นๆที่หนูเลือกว่าหนูเลือกอากาศภาคอุทกภาคชีวภาคหรือธรณีภาค ครูขอแค่2ภัย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเขียนวันนี้นะคะ ภายในสัปดาห์นี้ครูว่าต้องหาข้อมูลก่อนให้จบ หาข้อมูลให้จบก่อน นะคะ ถ้าหาข้อมูลจบแล้วเนี่ยหนูก็จะเห็นภาพแล้วว่า หนูจะทำภาคอะไร และจะเลือกภัยพิบัติอะไรในภาคนั้น นะคะ เชิญคำถามเลยลูก เอกสังคมวิชาเอกวิชาโทเชิญเลยค่ะ
คือ การศึกษาปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกครับอยากทราบว่าต้องศึกษาปรากฏจากปัจจัย จากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวหรือรวมถึงปัจจัยจากมนุษย์ด้วยครับ
อันนี้หมายถึงข้อสอบวันที่27ไหมลูก ฮัลโหล
ภัยพิบัตินะครับ
อะไรนะคะอะไรนะหมายถึง
ศึกษาภัยพิบัตินะครับ
อะไรนะคะ
เช่นครับ เหมือนการศึกษาภัยพิบัติ ทั้งทางธรณีภาคอากาศภาคหรืออุทกภาคชีวภาคนะครับมันเรื่องมันหนึ่งภาคใช่ไหมครับเราต้องศึกษาปัจจัยจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวนะครับ
ทางธรรมชาติอย่างเดียวพอแล้วค่ะ ไม่เอามนุษย์นะคะดีแล้วค่ะที่ถามทางธรรมชาติอย่างเดียวก็อ้วกแล้วค่ะ ทำแค่2ภัยพิบัติพอนะคะแล้วเอาแค่ทางธรรมชาติอย่างเดียวพอค่ะ อย่าไปเอาระเบิดนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เพราะว่าไฟไหม้ก็ไม่ต้องนะคะ ไฟไหม้ที่แบบว่าโรงงานระเบิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะหนูทำสเกลใหญ่นะคะเราไม่ได้มองแค่ประเทศไทยนะคะเรามองภาพรวมทั้งโลกตัวหลักๆเลยเนี่ยหนูจะต้องเห็นในเรื่องของการกระจายภัยพิบัติชนิดนั้นน่ะ เพราะว่ามันเราเรียนภูมิศาสตร์กายภาพเนาะเราไม่ได้เรียนภูมิศาสตร์ประเทศไทยจะไม่เฉพาะเจาะจงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแต่เราจะยึดเอา4ภาคเป็นหลักแล้วก็ดูภาพรวมทั้งโลกนะคะเช่นบางคนทำเรื่องทอร์นาโดอย่างเงี้ย ถูกไหมคะ มันก็จะง่ายไง นี่ครูบอกเยอะไปละ นะคะประมาณนั้น นะคะ น้ำท่วมอย่างเงี้ย storm surge อย่างเงี้ยทำสึนามิอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องอยู่ในภาคเดียวกันเนาะ นะคะอยู่ในภาคเดียวกันนะ เชิญคำถามเลยค่ะเอาเฉพาะภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าลูก
หนูจะถามถึงความสัมพันธ์ของภัยพิบัติกับ ภาคนั้นๆนะคะมันต้องเขียนเป็นความสัมพันธ์ประมาณไหนนะคะ
มันต้องวิเคราะห์ลักษณะ หนูจริงๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเขียนแนวไหนเนาะครูขอพูดกว้างๆแล้วกันค่ะ มัน อาจจะดึงมาเฉพาะลักษณะทางกายภาพของภาคนั้น แล้วมาวิเคราะห์ร่วมกันกับภัยพิบัติที่เกิดก็ได้ นะคะคำว่าลักษณะทางกายภาพมันก็จะมีทั้งเรื่องลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศลักษณะทางธรณีวิทยาอะไรพวกนี้ นะคะหนูเอามาวิเคราะห์ร่วมกันก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าภัยพิบัติที่เรา สนใจศึกษาค่ะเป็นภัยพิบัติประเภทไหน นะคะ ค่อนข้างเปิดกว้างนะคะ ถามในห้องนะคะไม่ตอบนอกห้องนะคะเพราะว่าครูอยากให้เพื่อนทุกคนได้มีส่วนร่วมแล้วเวลาครูอธิบายปุ๊บเนี่ยนะคะกลัวว่าพอถามคนเดียวอ่ะจะอธิบายละเอียดกว่าในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะเกิดการเสียเปรียบได้เปรียบกันเชิญเลยค่ะต่อเลยค่ะ ถามให้เคลียร์เลยนะคะ จริงๆคืนนี้ก็นั่งดู save ตั้งไว้ save ตั้งไว้ save ตั้งไว้ได้แล้วค่ะ เอาแค่2ภัยพออย่าเยอะ2อาทิตย์อาทิตย์ละภัย พยายามดูแหล่งข้อมูลต่างประเทศด้วยนะคะอ๋อเขียนบรรณานุกรมให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใครเขียนไม่เป็นต้องไปดาวน์โหลดรูปแบบการเขียนมาแล้วก็ล้อตามมาค่ะ ว่าเขาเขียนยังไงสิ่งที่หนูเข้าถึงมันเป็นบทความมันเป็นหนังสือมันเป็นเว็บไซต์หรือเป็นอะไร นะคะ มันมีรูปแบบการเขียนของมันอยู่ เชิญเลยค่ะ
อาจารย์คะ
มีคำ ค่ะ
เหมือนการวิเคราะห์ค่ะต้องวิเคราะห์แยกภัยไหมคะหรือว่าวิเคราะห์รวมทั้งสองภัยที่อาจารย์ให้เขียนค่ะ
จริงๆครูเปิดกว้างนะถ้าหนูคิดว่า วิเคราะห์สองภัยแล้ววิเคราะห์ทีเดียวเลยเนี่ยง่ายกว่าหนูก็ทำเลยค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ย บางภัยอ่ะคือภัยพิบัติอ่ะมันจะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขา นะคะซึ่งพอแยกอธิบายอ่ะทีละภัยอ่ะวิเคราะห์อ่ะทีละภัยอ่ะมันจะวิเคราะห์ได้ลึกกว่า นะคะเช่นสมมุติว่าคนที่ทำอากาศภาคใช่ไหมคะหนูอาจจะทำในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนอย่างเงี้ย นะคะกับในเรื่องของอะไรอะภัยแล้งอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะอธิบายวิเคราะห์ สองภัยรวมกันน่ะครูว่า หนูจะยากแต่ถ้าหนูแยกทีละภัยอ่ะ นะคะหนูจะวิเคราะห์ได้ง่ายกว่า นะคะ อันนี้เปิดกว้างหนูสามารถไปลองไป search ดูก็ได้นะคะว่ารูปแบบมันเป็นยังไงจะเขียนยังไงดีจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ นะคะอย่าลืมอ้างอิง หัวข้อสุดท้ายอันนั้นนะคะจะเป็นหัวข้อที่ตัดสินคะแนนเราค่อนข้างเยอะ นะคะว่าเราจะได้คะแนนสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยหนูก๊อปมาอยู่แล้วครู ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่าไอ้หัวข้อตอนจบอะที่หนูต้องวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะคะตรงเนี้ยหนูไม่สามารถที่จะลอกได้มันต้องเขียนเองอะ ไม่จำกัดบรรทัดไม่จำกัดหน้านะคะใน part ของการวิเคราะห์อะค่ะ อันนี้คือ open เลยนะคะเป็นปลายเปิดเลยนะคะว่าแต่ละคนมีมุมมองยังไงนะคะขึ้นอยู่กับ องค์ความรู้เดิมฐานความรู้ที่เรามีอะค่ะแล้วก็มุมมองของเราว่าเรามองแบบไหนนะคะ ต่อเลยค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ ไม่เช็คชื่อเนาะไม่รู้เข้ากันครบไหมแต่ถ้าใครเข้าอะค่ะก็จะ โชคดีหน่อย มีคำถามไหมคะ ต่อเลยนะคะ วัดผลได้ถามบ้างหรือยัง วัดผลได้ถามบ้างหรือยังฟ้าได้ถามบ้างยัง
ยังค่ะ
เอกวัด ถามบ้างวัดผลนะคะจะได้เคลียร์นะคะ จะได้ตั้งหลักทำได้นะคะ มีคำถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีคำถามมีไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าไม่มีคำถาม
อาจารย์ค่ะ
ค่ะว่าค่ะ
เออ อันนี้เป็นความสงสัยของหนูเองนะคะก็คือว่าสึนามิอะค่ะมันเป็นธรณีภาคหรือว่าอุทกภาคอะคะเพราะว่ามันก็แบบมีน้ำมาเกี่ยวด้วย
สึนามิเราจัดให้อยู่ในกลุ่มธรณีภาคก็ได้ค่ะ นะคะเราดูจากสาเหตุการเกิดอะค่ะ สึนามิมันเกิดจากอะไรคะแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ
แผ่นดิน
ถูกไหมเราจะดูจากสาเหตุนะคะแสดงว่าสนใจสึนามิ สึนามิวิเคราะห์ง่ายเหมือนกันค่ะ นี่โดยส่วนตัวครูนะ ครูว่า field ธรณีภาคกับ อากาศภาคอุทกภาค3ตัวเนี้ย จะไม่ยากครูว่าชีวภาคอะค่อนข้างยาก ข้อมูลมันมีน้อยไม่ใช่ว่ายากยังไงหรอกกลัวว่า เราจะเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้น้อยนะคะได้จำกัด นะคะ ต่อเลยค่ะ ถามเลยลูก เราเจอกันอีกครั้งวันที่27เลยนะคะ ต่อเลยค่ะ ไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีคำถามแล้วเราจะเจอกันอีกครั้งในวันสอบเลยนะคะ วันที่ 27 ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เต็มที่กับงานชิ้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นงานรายบุคคลนะคะ แล้วก็ขอให้พวกเราก็รักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่าจะสอบกลางภาคแล้วนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆนะคะ ในทุกๆวิชานะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วย แล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เชิญนิสิตทุกคนนะคะ ไปทานข้าวแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก ทุกคนพักผ่อนดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ